ซาร่า59ค่ะ การจัดระเบียบชีวิตกับการ enum เวลาทำ lab Pentest นะคะ แต่ละคนมีเทคนิคอะไรยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้ที่พยายามค้นคว้ามานะ คือหนึ่งยังไงก็ตามคุณควรจะต้องแบ่งโฟลเดอร์ เตรียมที่จดโน้ตให้ดีนะคะ แยกให้ทุกอย่างมันเป็นระเบียบ และตั้งตัวแปรเอาไว้ ไม่ใช่เป็นอะไรที่เธอจะต้องคลิกเข้าไปดูตลอด แล้วก็แบบว่าเอ๊ะจริงๆ IP target มันคืออะไรนะ ตอนนี้ฉันทำพอร์ตอะไรนะ ชื่อ hostname มันคืออะไรนะ อย่างเงี้ยตลอดนะคะคำสั่งอะไรที่เป็นพื้นฐานก็ต้องมีโน้ตพื้นฐานไว้ที่พร้อมก๊อปแปะก๊อปแปะอย่างรวดเร็วนะคะ เริ่มต้นนะคะ เวลาเราจะได้ IP มาอะไรอย่างเงี้ย มันมีชื่อเครื่องมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ชื่อโจทย์ เราก็จะ make dir ใช่ไหมคะ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็สร้างไฟล์ลอยไว้ที่เราจะพร้อมจดเรายังไม่ได้พูดถึงพวกโน้ตในแอปอื่นนอกจาก Terminal ที่เกี่ยวข้องเนอะอย่างน้อยเราก็ต้องสร้าง text file เช่นแบบถ้าเกิดว่าตามหลักสูตรของ Pen 200ก็จะบอกว่าเออสร้างไฟล์ชื่อ cred.txt เอาไว้แบบว่าบันทึกพวก username password ที่เราเจอใช่ไหมคะ เพื่อที่เราอาจจะต้องเอามาใช้ในเป็นฐานข้อมูลเป็น word list ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเค แล้วก็มีโฟลเดอร์ชื่อเครื่องนะคะ มีไฟล์ลอยๆ ชื่อ cred เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มต้นการ enum ทุกแลบเนาะใช่ไหมเราก็ต้องใช้ nmap ใช่ไหมคะค่ะ ซึ่ง nmap รอบแรกเราก็ควรจะต้องดูด้วยความรวดเร็วนะคะ เพราะเราจะสแกนทุกพอร์ต เช่น nmap ก็จะเป็นขีด p ขีดใช่ไหมคะบางคนขีด p 1ถึง60,000อะไรก็ว่าไป แต่ขีด p ขีดก็โอเคนะคะโดยที่เรายังไม่ได้ใส่สคริปต์เรายังไม่ได้แบบว่าสแกนเวอร์ชันหรืออะไรที่มันใช้เวลานานนะคะเผลอๆชาวบ้านเขาก็จะใช้เป็น default ด้วยเพราะเป็น lab เช่น lab สอบ lab แข่งอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้แบบว่าแบบ threshold ความเร็วระดับที่แบบไม่ได้เร็วมากจนแบบว่าแบบมองข้าม เช่นขีด T 4อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็ต้องอย่าลืมทุกครั้งว่าจะต้อง output เป็น O ซึ่งเห็นนะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ OA นะ <laughs> ไม่ได้มานั่งออกมาเดิมแบบว่าหลาย format หลายเป็นไฟล์ grep บ้างอะไรบ้างไม่เอาแล้ว ใช้เป็น ON O เล็กแล้วก็ N ใหญ่เป็นแบบ normal เนี่ยแหละนะคะ output ไปที่ไฟล์ เช่นตั้งไฟล์ชื่อ nmap นะคะ เพราะมันก็อยู่ในโฟลเดอร์ของ lab นี้อยู่แหละ มันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ lab อื่นอย่างเงี้ยเป็นต้น ว่าเราเจออะไร บางคนใช้ RustScan เพราะมันก็เร็วเนาะฉันก็เห็นแบบว่าหลาย report ที่ส่ง lab อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาจากผลของ RustScan โดยเฉพาะเลย เพราะ RustScan คนไม่ต้องแทบไม่ต้องแบบอาจจะมีขั้นตอนเพิ่มเติมนิดหนึ่งในการที่คนตั้ง alias ของ RustScan ให้ไปใช้ Docker ใช่ไหมคะแต่หลังจากนั้นคุณก็ RustScan ตรงๆไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะโคตรเร็วใช่ไหมคะค่ะได้เป็นบรรทัดเดียวข้อมูลบรรทัดเดียวว่า IP นะมีพอร์ตอะไรเปิดบ้างทั้งตลอด 60,000 กว่าพอร์ตนะคะค่ะที่ก๊อปลงมาวางใน report ได้ฉันเห็นอย่างเงี้ยนะคะโอเคคุณสแกนด้วยความรวดเร็วปุ๊บคุณเจอว่าพอร์ตไหนมันมีบ้าง คนก็มาสแกนอีกครั้งหนึ่งโดยโอเคใช้เริ่มใช้สคริปต์และ S C ตัวใหญ่บ้าง V ตัวใหญ่บ้างขีด A ก็แล้วแต่นะคะ บางคนโอ้โห แบบขีด VV ให้มัน verbose ให้มันมีคำอธิบายมากขึ้น ขีดขีด reasons อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ให้แบบว่าเอออธิบายว่าเผื่อมีแบบว่า time to live อะไรที่แบบว่าเดาได้มากขึ้น ซึ่งฉันก็ยังแบบไม่รู้สึกว่ามันจะมีเวลาในการพิจารณาได้มากถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเรา specify port ขีด p เฉพาะพอร์ตที่เราเจอนะมันจะได้ไม่เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราค่อยเริ่มว่า enum ยังไงในแต่ละพอร์ตที่เราเจอ เช่น 22 ใช่ไหมคะ Secure Shell ก็ตามทฤษฎีเลย <laughs> ก็จะบอกให้เธอดูช่วยดูเวอร์ชันของ Open Secure Shell ที่คุณลบ SV แล้วมันเจอ enum version ขึ้นมา เพราะมันจะไปถอดตัวไอ้เวอร์ชันของ OS บน Linux อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบน Windows ที่ค่อนข้างแม่นยำกว่ามานั่งให้ Nmap -o ถ่าย AOS เองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะค่ะแต่ฉันก็ไม่เห็นแลบอันไหนใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้เท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางคนต้องจัดระเบียบชีวิตมากขึ้น เช่น ฉันไม่ใช่แบบว่ามานั่งเอาแบบว่า copy output ทั้งหมดเนี่ยที่มันยาวยืดของ Nmap ออกไปเฉยๆ ฉันต้องมานั่งแกะด้วยแบบว่าเปิดไฟล์ไฟล์หนึ่งเช่นอาจจะเป็นไฟล์แบบไฟล์ job.txt ไฟล์ port.txt ว่าเออมันมีพอร์ตอะไรบ้าง แล้วพอเราใส่แบบว่าแบบมีขีด22ขีด80อะไรเงี้ยแล้วค่อยมาใส่ทีละอันว่าเออ22ฉันแกะได้ว่าอ๋อ Open Secure Shell เอเวอร์ชันนี้นะผูกกับ OS เวอร์ชันนี้นะนะคะ ไปกด search spoil นะคะ ด้วยชื่อ Open Shell Open SSH หรือว่าแบบชื่อโปรแกรมอะไรเงี้ยพร้อมเวอร์ชันเจอไหมนะคะ เป็นเวอร์ชันที่ตรงไหมหรือว่ามันเข้าอัปเดต patch แล้วจะได้ไม่สนใจก็เขียนอธิบายในแต่ละพอร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเราจะได้ enum ได้ครบทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เกริ่นง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะค่ะ คิดว่ายังไงบ้างคะอ่ะโอเค ถ้าเกิดว่า Nmap มันเจอด้วยสคริปต์เนอะอย่าง SMB หรือ LDAP นะคะ LDAP ที่เจอทั้งพอร์ตฝั่งต่ำพวกตระกูล 400 600 ทั้งฝั่งสูงสี่หลักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มักจะมีทั้งชื่อเครื่อง มีทั้งชื่อโดเมนนะคะ แล้วก็ชื่อครบอะ DC domain component จนไปถึง .com อะไรก็ว่าไป ที่คนสามารถเอามา add ลงไฟล์ etc/host เติม s ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งคนก็จะได้แบบว่าทำได้ทีละอันทีละอันทีละอันในแต่ละพอร์ตอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าคนจดโน้ตแยกมาคนอื่นมีแบบว่าเทคนิคอะไรยังไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยเออช่วยช่วยกันแชร์นิดนึงก็ดีค่ะ ดิฉันแบบว่าต้องการมากตอนนี้